คนที่เห็นแก่ตัวอาจจะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่ไม่ได้ใจของคนอื่นโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์สิ่งที่กำลังจะพูดต่อไปก็คือ นิสัยที่ทำให้เขาเองเป็นคนที่ไม่มีความสุข นิสัยแรกเลยก็คือว่าปากไวใจวู่วาม เจออะไรนิดหน่อยก็พูดก็บ่นไปเรื่อย เป็นประเภทพวกพูดไม่คิด สิ่งที่เขาทำนั้นจะทำให้เขาเองเกิดปัญหาตามมาเสมอ จะทำให้เสียสุขภาพจิตทั้งตัวเขาเองและบุคคลรอบข้าง นิสัยประเภทที่ 2 ก็คือ ชอบควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างต้องได้ดังใจตัวเองที่ตัวเองต้องการ อย่าลืมนะครับ ทุกวันนี้เหตุและปัจจัยทุกอย่างมันแปรปรวนเปลี่ยนไปตามสถานการณ์เสมอ ไม่มีอะไรแน่นอน อย่าไปคิดควบคุมอะไรใครทั้งสิ้น เราเองต้องยอมรับกับการเปลี่ยนแปลง และเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ นั่นแหละมันจะทำให้เราเองมีความสุข และนิสัยสุดท้ายก็คือ เป็นคนเห็นแก่ตัว เอาใจของตัวเองเป็นที่ตั้ง เอาความสุขของตัวเองนำมาก่อนเสมอ แต่ดันไปยัดเยียดความรู้สึกหรือความขมขื่นให้กับคนอื่นตลอดเวลา สิ่งนี้มันจะทำให้คุณเองเป็นคนที่มีความสุขที่ไม่ยั่งยืน ในโลกใบนี้มันไม่มีใครสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวได้ เพราะฉะนั้นจงคิดว่าอกเขาอกเรา เขาอยู่ได้ เราก็อยู่ได้ สิ่งนี้สิจะทำให้คุณเองมีความสุขแบบถาวรและยั่งยืน จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ